อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สมัครทาง YouTube นะคะ แล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทาง ไลน์ นะ หรือใครอยากกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์ก็ได้เช่นกัน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ไกลกัน เธอมีเรื่องที่ต้องทำ ฉันมีเรื่องที่ต้องทำ เราอาจจะยังไม่มีเวลาในการที่จะมาเจอกัน แต่ฉันก็คิดถึงเธอเสมอนะ รู้ว่าความไกลเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างเรา แต่ฉันเองก็อยากจะบอกเธอว่า ฉันรู้ว่าเธอรู้ว่า ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลย นอกจากเวลาที่เราไม่ค่อยว่างเท่านั้นเอง ฉันรู้ว่าเธอเข้าใจมาตลอด ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่รักและเติบโต แล้วก็เรียนรู้พัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็ก้าวไปด้วยกัน ฉันก็เลยรู้สึกว่าไอ้เรื่องที่เราไม่ค่อยมีเวลา เราไม่ค่อยว่างนี่แหละ มันคือปัญหาสำคัญเนาะ แต่อย่างอื่นน่ะ เราไม่ได้มีความปัญหาอะไรใดๆเลย นอกนั้นความสัมพันธ์ของเราดีหมดเลย ฉันก็อยากจะบอกเธอว่าอดทนอีกสักนิดนึง เดี๋ยวให้มันผ่านช่วงเวลาสักสามเดือนนี้ไป สถานการณ์ของเราน่าจะดีขึ้น ฉันเองก็จะมีเวลาว่างมากขึ้น แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน ฉันรู้ว่าเธอเข้าใจ เพราะว่าเธอก็เป็นกำลัง support ที่ดีสำหรับฉันเสมอมาเหมือนกัน ก็อาจจะไม่มีเวลาหวานเหมือนคู่อื่นๆเขานัก แต่อยากจะบอกว่าความรักที่มีให้ มันก็ไม่ได้ลดลงเลยนะ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ วันพุธวันศุกร์วันพฤหัสนะคะ เอ่อ วันเสาร์ นะคะ วันอาทิตย์เด่นออกมาชัดมากโดยเฉพาะวันพฤหัสนะคะ ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากเอ่อรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือเอ่ออยากได้คลิปแบบนี้นะคะทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย